มีของที่จะให้นะครับก็คือเป็นตารางออก Lot นะครับของทองคำนะเอาไว้อ้างอิง ผมย้ำว่าเอาไว้อ้างอิงนะจะเอาลงท้ายคลิปนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ทุกคนสามารถทำตารางได้นะเอาตรงนี้อ้างอิงไปแล้วผมให้หลักการทำตารางให้ เราต้องทำตารางตั้งแต่คือ ต้องวาดแผนใหญ่เลยสำหรับสาย เอ็ม นะครับ เขียนตั้งแต่ทุนน้อยไปยันทุนแบบหลักแสนเหรียญหลักล้านเหรียญเลยก็ได้นะ ถ้าใครเริ่มต้นร้อยก็เขียนตั้งแต่ร้อยเหรียญเลยครับ แล้วผมให้หลักการก่อนที่จะไปดูตารางตอนท้ายนะ อันแรกเนี่ยก็คือเขียนทุนไว้ นะครับทุนร้อยถึงห้าร้อยหรือว่าทุนร้อยถึงสามร้อย สามร้อยถึงหกร้อย ห้าร้อยถึงพัน ค่อยๆเป็น step ไปอันนี้คือทุน อันแรกนะแปะเรื่องทุนไว้ สองก็คือเรื่องของอ่าขนาด Lot ขนาด Lot เรายังไม่รู้ แปะไว้ก่อน แปะไว้เป็นอันที่สองก่อน นะ อันที่สามก็คือจำนวนจุดที่ทนได้สำหรับสาย เอ็ม เอ็ม นะครับต้องการแก้พอร์ตต้องการอะไรเนี่ย ผมให้อ้างอิงไว้ก่อน พอร์ตหลักร้อยเนี่ยผมจะทนได้ประมาณ ห้าพัน ถึง หมื่น จุด นะ แล้วพอร์ตแบบพอเข้าแบบหลักพันกลายเป็นพันเหรียญขึ้นไปเนี่ยก็จะทนมากขึ้นไอ้ผมดูตารางที่ผมลงไว้ด้วยก็คือจะทนได้หมื่นถึงสองหมื่นจุด พอพอร์ตหลักหมื่นเข้าไปเนี่ย ยังไม่ต้องถึงหลักแสนก็ได้ก็ทนได้สองหมื่น นะ อาจจะสามหมื่นทุนจากหมื่นเป็นสามหมื่นเนี่ยก็ก็ต้องทนให้ได้มากขึ้น ทำไมต้องทนให้มากขึ้นมันมีผลกับ Lot นะว่า Lot เนี่ยเราไม่ต้องขยับตามทุนที่มันเพิ่มขึ้นทันทีนะครับถ้าใครดู ข้อก่อนหน้านี้ที่ผมหลักการลงหลักการไว้ position sizing เนี่ย ก็คือยิ่งทุนเยอะเนี่ยเราต้องทนให้ได้มากขึ้นเพราะตอนติดลบเนี่ยติดลบตอนร้อยเหรียญกับติดลบตอนหมื่นเหรียญความรู้สึกมันไม่เหมือนกัน เนี่ยก็ ทุนสรุปกลับมาที่ทุนทุนใหญ่ก็ต้องแบบเราค่อยๆขยับ Lot เพิ่มแหละแต่ ให้หัวใจสำคัญก็คือจำนวนจุดเนี่ย เปลี่ยนจากหลักร้อยเป็นพันมันก็ต้องทนได้มากกว่าเดิมจากพันเป็นหมื่นก็ต้องทนได้มากกว่าเดิมซอยย่อยมาหมื่นกับสามหมื่น สามหมื่นก็ควรจะทนได้มากกว่าถ้าตลาดวิ่งเท่ากันไม่ใช่แบบขยาย Lot แต่บิดาบันตามอย่างเดียว เข้าใจว่ามันจะบวกแบบทวีคูณเป็น snowball อะไรก็ว่าไปมันจะโตเร็วมากแต่ถ้ามุมเสียนะครับมันจะกระทบจิตใจมากเช่นกัน นะก็ปักไว้เป็นข้อสามก็คือจำนวนจุดที่ทนได้และ Lot เท่าไหร่เนี่ยก็มาดูข้อที่สี่ก็คือระบบหนึ่งเนี่ยเราออกกี่ไม้ ตารางที่ผมจะลงตอนท้ายก็คือแค่สองไม้ คือออเดอร์หนึ่งเหมือนวิชาหนึ่งเนี่ยลงสองไม้ แต่ถ้าใครแบบสี่ไม้ นะห้าไม้ก็มาดู นะครับ แล้ว ก็ใช้สูตรคำนวณหลอดเอาว่าโอเคเรามีสมมุติเรามีสี่ไม้ นะเราทนได้ สองหมื่น จุด กับทุนเท่านี้ เราต้องออกหลอดเท่าไหร่ ตัวนี้ผมไม่พูดต่อมันเป็นสูตรพื้นฐานนะครับ ก็เอาตารางผมไปแล้วก็ลองเคาะสูตรการออกหลอดหรือว่าพิมพ์หาพี่กูเอาก็ได้นะ แต่เอาสูตรผมตอนท้ายเนี่ยไปอ้างอิงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้เรียกว่าของขวัญแปะท้ายสำหรับเป็นข้อที่สี่นะในการเทรดสำหรับปีนี้นะฮะ
ในคลิปนี้จะมีสามหน้านะครับ เกี่ยวกับตารางก็มีทุนตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งแสน ค่อยๆเปิดดูจำนวนจุดที่ทนได้เนี่ยมันจะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ หลอดมันก็ขยับตามนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ขยับแบบตามเป๊ะๆนะ ร้อยกับแสนเนี่ยหลอดจะเพิ่มขึ้นแต่ค่อยๆเพิ่มนะ